ผู้หญิงชาวดอยต้องทำงาน ต้องทำงานหนักได้นะคะ Meeto จะขุดให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อ Meeto น่ะขุดเก่งเก่งทุกคน
ก็แห่เนาะ
มีหยังก็แห้งเฮ็ดหยังก็ได้ แข็งแรงดี 50 เซน โห คือแบบเหงื่อเต็มนะ พูดไปแล้ว 50 ไปขุม โอ้ย เก่งมากเลยจ้า สบายดี สบายดีทุกคนเด้อ ยินดีทุกคนทางช่อง Meeto AKHA girl เนาะ ตอนนี้เขาต้องพาทุกคนไปสวน นี่ ไปนำน้อง สบายดี
สบายดีเด้อ
โอ้ เสียงรถดังโพดเนาะ บ่ได้ยินหยังเลย
อากาศร้อนแฮงพี่น้องเอ้ย
แม่น ตอนนี้คือสองเอื้อยน้องขี่พอร์เช่ไปสวนเนาะ รวยแบบซัมมะ โอ้ ดูสิทุกคน โอ้ ของกินกินไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้ มันก็หอมเติบหั้นนะทุกคน โอ้ย มันก็หอมเติบ ต้องไปอีกน้อยหนึ่ง นี่ น้องเป็นคนขับรถ อ๋อ ปากลุงเอา อันนี้คือเขาเจ้ากำลังสิขุดขุมเนาะ เพื่อจะปลูกยาง อันนี้เอาไปเป็นฟืน จะถึงแล้วค่ะ
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
ไปอีกนิดนึง สวนที่ Meeto กับน้องจะเฮ็ดในปีนี้ก็ใกล้ๆ ซื่อๆ ทุกคน ออกจากบ้านมาน้อยหนึ่งก็ฮอดเนาะ โอเค อายุละไหนเนี่ยสุรุ
เราดูตัวปลาเด้
ถัดไปพะละ ถัดไปพะละ
ก็ต้องไปได้เลย ไปจอด
ถึงแล้วค่ะ จอดรถไว้ตรงนี้แล้วก็เราเดินไปนิดเดียวนะคะ โอเค จะทำอะไรอ่ะ จอดยังไงเนี่ย น่ากลัวมากเลย <laughs> น่ากลัวมากเลยอ่ะ จอดยังไงเนี่ย
เป็นดอย
มันเป็นดอยแม่นแล้ว แต่ว่าเฮ็ดสวนยางต้องเฮ็ดอยู่ดอย มันจังโอเค มันจังแบบ หั้นนะ อุ้ย กระแจมันหรูหรามากเลยทุกคนดูดิ ดูกระแจดิ
โอเค
กุญแจ ได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้ว ลงมาเลย
โอเค มีน้ำก้อนมาเด้อเนาะ ซื้อน้ำก้อนมา เอาไปให้อ้ายเขาแช่น้ำกิน เพราะว่าอากาศฮ้อนๆ สินะ ดับด้วยน้ำก้อน อ้าย อีหยัง ทุกคนเดี๋ยวมื้อหน้าตัวจะพาทุกคนมาหาหนอขมเนาะนี่อันนี้จะเป็นปลาหนอขมเลยแถวนี้นะ
โอ้ย แตกหมดเลย
โอ้ย ว่าแล้วนะ ว่าแล้วนะด็อกเตอร์ มันบ่เป็นตากินละตีเบิง
กินได้อยู่
ซื้อหมักโมมาหน่วยหนึ่ง
ทางดีโพด
ป้า ทุกคน นี่อันนี้จะเป็นน้ำก้อนแล้วก็ขนมอันนี้จะเป็นมักฟักเมฮิตเนาะ แม่หนึ่งมักฟัก หนึ่งละล่ะบ่ได้ใส่อีหยังแต่ว่ามันแซ่บแซ่บ มักฟักของปีนี้ปีแล้วปีแล้วเนี่ยเนาะ โอ้ย ไป กินบ่ได้เหรอตี
ได้อยู่
ไปเนาะ
เดี๋ยวกูเนี่ยกำลังจะเปิดจะเจ็บ ได้
<laughs> อันนี้จะเป็นสวนของข้าเจ้าเนาะแล้วก็เฮาได้ย่างไปน้อยนึงก็จะเป็นสวนเฮา แต่ว่าปีนี้บ่ต้องหากะทางเนาะแล้วก็จะปลูกยางปีนี้ ซึ่งเป็นดินของข้าเจ้าแหละแต่ว่าซื้อเนาะในราคา 100,000 บาททุกคน
10 กว่าล้าน
แมนขนาดตีเป็นเงินกีบก็บ่ธรรมดาเด้อเกือบ100 ล้านพู้นนะ เนาะ
แพงเลย
แมนขนาดตีเป็นเงินกีบก็64 65 ล้านกีบทุกคน
ตอนนี้กำลังหาเงินซื้อ เอาเบี้ยยาง
แมน ก่อน ตอนนี้คือมาโตต้อง พยายามเฮ็ดเวียกให้หลายขึ้นเพื่อจะซื้อเบี้ยยางทุกคนฮู้บ่เบี้ยยางปีนี้นะเบี้ยหนึ่ง14,000 กีบ คันหา ซื้อ
อันหนึ่ง
1,000ก็โอ้หลายเติบเลยทู
4 ล้าน
โอ้ย10ไปล้าน แล้วปีนี้ โมโตต้องได้ปลูกประมาณ 1,500 ต้นเนาะดินที่ซื้อนะ สามารถปลูกได้ 1,500 ต้น แต่บ่ฮู้ว่าแม่นแท้บ่เขาเจ้าว่าแม่ก็ว่าประมาณนั้นแหละ แล้ว โอ้ย โอ้ย <laughs> อันนี้คือยังจูดบ่ไหม้เมื่อเทื่อเนื่องจากว่าติดสวนเขาเจ้าแล้วก็ บ่กล้าจูด ต้อง จูดแต่ ทางในๆพุ่นเนาะแล้วก็ แถวนี้คือแม่บอกว่าให้ฝนตกใส่ก่อนจึงจูดแล้วก็ยังมีอีกน้อยนึงที่ทางบ่หมดเพราะว่าเนื่องจากว่า ติดสวนเขาเจ้าแล้วก็อันนั้นก็เป็นป่ายางเมื่อใดในที่เห็นเนี่ย เนื่องจากว่าติดสวนยางของคนอื่นแล้วคันถ้าจูดแล้วยานไปใหม่นะ โอ้ใจเขาบ่ไหวได้นี่คือน้องกลับมาบ้านแล้วเนาะ บ่ได้อยู่ในเขตพิเศษสามเหลี่ยมคำแล้ว เนื่องจากว่า จะกลับมาเฮ็ด อะไรทำไมอยู่บ้านเนาะตอนนี้คือขุดทางขุดขุมไปแล้วเนาะทูเนาะ
แม่น
อันนี้คือให้อ้ายเขามาขุดอ้ายของตัวนี่แหละกับไอ้ไผ่ แล้วอันแทก แถวนี้มันไผ่มาเฮ็ด มันไผ่
คิด
ส่ง
สองไอ้น้อง
ไอ้น้อง
สามไอ้น้อง
เฮ้ยเก่งมากเลยค่ะ ไปค่ะ
ชำนาญอยู่
สำนานอยู่เนาะ
เฮ็ดทุกปี
ว้าว
เป็นอาชีพ
แต่มักโมนี่กินบ่ได้หรอตีด็อกเตอร์
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยเสียดาย
โอ้ยประชาชนเราได้กินส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
เนาะ
ยามร้อนนะ
แม่นมันฮ้อนเด้เนาะ
กินแล้วก็มีแฮง
แต่ว่ายังบ่ได้มาปลุกตูบเด้
แม่น
ไว้มื้อใด
YouTube เขาก็ได้ตูบอยู่หลุม
ใกล้ๆซื่อๆเนาะ
ของอ้ายเขา
ไว้มื้อใดว่างก่อนจึงจะไปซื้อแผ่นสังกะสีมาปลุกตูบ
ไปเบิ่งไหมคุ้ม
ไปโอ้ยก็ได้อยู่เด้เนาะ
ได้อยู่
นี่
บ่อื่นเขาก็ขุดในนี่บ่เนาะ
ขุดแบบนี้บ่ซึ่งมันเป็นคุมที่ ใหญ่เลยแหละแต่ว่ากล้องประตูจะเป็นกล้อง GoPro เนาะก็เลยรู้สึกว่า
50คูณ50เซน
50 คูณ 50เซนทุกคนซึ่งจะเฮ็ดให้ต้นยางของเฮาเจริญเติบโตไว นี่เห็นบ่ เป็นแถวเป็นแถวนะนี่ น้องเขามาแทกแถวเนาะเฮ็ดแถวซื่อๆแล้วก็ให้เขาเจ้าขุดขุม โอ้ย
โอ้หมอเฮก็ดุงอันนี้ล่ะ
โอ้
นี่แถวตุโดขวางอันนี้
ต้นหมากยะอยู่กันยังอ่ะเจ้ อาคาตัวเต้า โอ้还要出马家个个做嘞，出要出做做这个你呢他
在中国这我这个。
啊个个哩，还我啦我啦那搞到啦，还那我来了啊我这个米样啊了这个米样啦，哦，又开两个牛的，啊罗出罗出อัน เอาไปตูบไป เดี๋ยวเอ้ยจะอันนั้นก่อน หรือว่าเอาไว้อยู่นี่ก่อนเดี๋ยวเธอ
ลงไปพร้อมกัน
เราจะไปดูด้วยกันนะคะ
เขาก็จะไปกินข้าวแล้ว
แม่น
ช่วง12โมง
เราจะไปดูกันไปค่ะ อันนี้ชูบอกไม่เป็นปลา อัน ยางเมื่อน้อยนี่เนาะ
แม่
เป็นยางเมื่อทุกคน
ส่วนยางเขา
โอ้ยอีก5 ปีนี้บ่เห็นแล้วได้ ปลาธรรมศาสตร์นะเมื่อตัวก็
คือว่าเลย
ย่านว่ามัน
คือว่าคือ ว่าหัว
เมื่อตัวก็ย่านว่ามันจะอันนั้นนะทุกคนมันจะบ่มีนอขมให้เอาไปขุดแล้วนะ มันจะบ่มีปลานอขมเนาะอันนี้คือ ฮะ อันนี้คืออันที่แม่โตบอกว่าแม่โตซื้อนะดินข้าเจ้านะ นี่บอนี่เห็นบ่ทุกคนทั้งไปพ่นก็จะเป็นของข้าเจ้าแล้วเนาะเดี๋ยวทุกคนเห็นบ่ไปเหนียวของแม่โตนะบอนี่นะ บอนที่ยังมีขี้เหงื่อที่ยังบ่ทันจูดนี่แหละเป็นชายแดน จนไปฮอด พุ่นทุกคนมันก็กว้างเติบอยู่ ปลูกยางได้พันปลายแต่ว่าที่โมโตไม่ค่อยประทับใจคือมันดอยมากทุกคนถ้ามื้อหน้าโมโตเฒ่าแล้วมาปาดยางนี่คือสิยากอยู่นะ นี่มาเบิ่ง ไอ้ไผ่เขาโคตรป้าโถแข็งแรงเธอเด้ผู้สาวอาคานี่
เนาะ
นี่
เจ้าค่ะ
ผู้สาวอาคานี่แข็งแรงแข็งแรงทุกคนผู้หญิงอาคาแข็งแรง
แค่ ไป
มาต้าโนมื้อนี้บ่แดดโชคดีของมื้อนี้คือบ่แดด
เออสวัสดีค่ะ
โชคดีเนาะบ่แดกเนาะ
สวัสดีค่ะ
อาจจะใจดู อาคาเด้ออาจจะใจเด้ออาคามาเด้อหรอ อากาวกาวขากาว
Akamana kaja tena ya.
แม่อาอุดุธมาจะชนในเสติปู
Udu toma.
อุชชาเมียโล
Ko pure mia e.
นะก็คือลามาก็นะก็ดอนา ท้าเด้
Wa do mia.
อดอเมียดอ
Si mia.
ดักก็ถึงอยู่เนี่ยตัวบัตบัตแดงอะไรตัวบัตบัตดูอันนี้จะเป็นไม้แทกที่เขาแทกมาแบบมาตรฐานเราเนาะ
这他妈哈家嘛这样子，
ระยะห่างของมันก็จะประมาณนี้ทุกคนเห็นบ่
不要跳的啊。
อุ้ยเห็นบ่นี่
他那啥呢？
นี่ อันนี้ไม่เซียวใดอันนี้ไม่เซียวใดทุกคน
没事。
ผัวเพิ่นนี่เป็นโมกับไม่
这把眼泪落在忙了都。
我这เลย
โตใด
嗯。
เกิดปีเดียวกัน
โอ้ เดี๋ยวจะเท่าไหร่นะ
เดือนก็ใกล้เคียงกัน ตอนนั้นเฮียนหนังสือนำกันเด้
是嘞，对侬啊个不是嘞。
ผัวเพิ่น โนอาจจะอยากให้งาบ่กงอะไรคือ งาได้ที่ชงอะไรคือ เขามาเสือที่ก็ตรงไอ้ เท่าเจก็ นี่
cái gì nè?
哎呦呀，没可能，
Vừa lại có 钱啊？
呀呢？
ไอ้บิลานบิดด้วยไอ้อากาศเนาะยืนเลยเสียยืน
那多了。
เดี๋ยวไม่ต้องจะคุดให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อไม่ต้องนะคุดเก่งเก่งทุกคน คุดไปแล้ว50ไปขุมโอ้ยเก่งมากเลยจ้า เดี๋ยวตอนนี้โตจะไปคุดให้ทุกคนเบิ่งเด้อแฮทั่วงาที่ปกคุดในวิวทั่วก็ปะ นี่ให้เราชูเป็นตะกร้องให้เดี๋ยวมาโตจะคุดให้เบิ่งโอ้ย
โซฟีมือนะ
โชว์ฝีมือของผู้หญิงแก่งผู้หญิงอาคาเขาจะเฮ็ดเวียก
ผู้หญิงชาวดอย
ผู้หญิงชาวดอยต้องทำงาน ต้องทำงานหนักได้นะคะ
ถึงจะอยู่ได้เนาะ
这是让几多
ใช่ ทุ่งดูด้วยเหรอเนาะ อุ้ยเขาจะบอกว่าจะเอา หากของต้นไม้อันนี้ออกอุ้ยมันไม่ง่ายมั้ง
哎哎哎，
โอ้ ช่างอะไรอ่ะได้อยู่พอได้เยอะ
ย่างอะไร มันอ่อนแล้ว เขารอให้อากาศจนเจ็ดเล็กจงอะรอ อย่างงี้ดูดูไหนอ่ะ
过来嘞。
ดูดูเนี่ยจังไงบ่ดูหัวจีอยู่ขาจังไงดู
โหลุงอะดีโหลุดีขยะดี
ขยาวลง
那嘛子？
ที่นำจะสุมยอ
เดี๋ยวมันจะส่งเห
那么多年，
ขาชัดเจน
送还得咱好多年了。那咋？不是那就别没咋。
อะไรเนี่ยงานเดือนนี้ปะจ้ะ
那有。
มาเดี๋ยวมันตัวจะพาทุกคนคูดขุมกัน ตัวนี้ก็จะยากเลยนี่
มีตัวอยู่แฮเลย
เขาบอกว่ามือตัวนี้แห้ง นี่
มันยังก็แห้งนะเหรอ
เมี่ยงก็แห้งเฮ็ดอย่างก็ได้ แข็งแห้งดี อุ้ย เสียที่ใส่เกิบมาพิษอันเนาะใส่กาสร้างมา มันก็เลยมันลื่นๆหน่อยนึงนะ
มาตับ
자기가 아태오가 전해줘 나가지고.
โอ้เบอร์ซื้อแม่
เอาซื้อและเด้บ่ซื้อหรอ
เน่
나가자.
โอ้ยขอโทษขอโทษ หน่อยนึงซื้อๆบ่เป็นอย่างตีบ่
บ่เป็นยังบ่เป็นยัง
<laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังคุติติ
La opone ti la ducane dumuna bio yo ono du.
อ๋อ
สองอุจจาระโลอุเร
เด้อผู้หญิงอาคาน่ะเขาจะเฮ็ดเวียกอยู่เนินภูเนินดอยแบบนี้นะทุกคนเขาจะเฮ็ดเวียกตั้งแต่น้อยๆเนาะทุกเนาะ
แม่
เนื่องจากว่าเขาจะ คันหาย้อนไปเมื่อ10 ปีที่แล้วเนาะ เขาจะแต่งงานไวๆนะทุกคนคือจะเมื่อโตเนี่ยเดี๋ยวนี้ขึ้นคานแบบขึ้นคานฮอบ2ฮอบ3แล้วเนาะทุกเนาะ
อืม
คือแบบบ่มีไผเลยคนอาคาที่อยู่ดอยคือเมื่อโตน่ะบ่มีไผที่บ่แต่งงานจนฮอดอายุ20ปลายตอนนี้คือเมื่อโต30แล้วได้แต่ว่าขนาด30วัยเมื่อโตนะบางทีเขาก็มีหลานแล้วเนาะทุเนาะ
อืม
มีลูกเขยมีหลานมีลูกพายแบบนี้นะ แล้วเขาก็ คล้ายๆคือคนมองนะทุกคนเขาจะแต่งงานไวเนาะแล้วก็ เนื่องจากว่าเขาเป็นเผ่าที่แบบว่า อยู่ตามภูตามดอยเนาะทุกเนาะเขาก็บ่ได้ฮู้เรื่องการศึกษาร่ำเรียนปานใดหั้นนะ ก็เลยว่า แล้วคันถ้าสมัยก่อนแท้ๆมันผู้หญิงจะเฮ็ดเวียกหนักกว่าผู้ชายซ้ำเพราะว่า เขาจะให้ความสำคัญกับผู้ชายหลาย อะไรเนี่ยก็ดูหอก็หอ
มาก็สิ
โอ้บอนนี่คือบ่ได้เด้อ ยับไปก่อน โอ้ย โอ้ย มันจะกิ่งลงไปแล้วได้นี่นะเกิดมันบ่อำนวยนะ ก็ดูเนี่ยชูก็หรอดูก็หอ
เออตะคอยมาจาน
อันนั้นจะเป็นไม้แทกเนาะทุกคนอัตโนมัติเลย
อืม
เป็นอย่างคือขุดแถวแบบนี้มันบ่ทุกคนบ่เข้าใจมันบ่เนื่องจากว่าเวลาเฮากรีดยางเนาะคันถ้าเฮาบ่ขุดแบบนี้นะ มันอยู่ดอยเวลาเฮาย่างไปย่างมาจะลำบากเนาะทุกเนาะก็เลยว่าขุดห้องขุด
แม่น
ทางแบบนี้เดี๋ยวจะขุดขุมเด้อมันตัวจะขุดหนึ่งขุมให้เบิ่ง วันนี้เลยเดี๋ยวช่วงว่าดู
มาดุญาสิ
มาเด้อเดี๋ยวมันตัวจะขุดขุมให้เบิ่ง หนึ่งขุม50 เมตร
50 เซน
50 เซน ถ้าอื้อเล่นมาเด้อตุ๊ดอาจจะอื้อเด้อ ตู้หัวเจ้าเด้อ
这个มา 这个
โอ้ย
มาไอ้มัน
เออก็จะงานนะ
ได้แล้ว
ได้ละมันบ่ ประมาณนี้ทุกคน
เล่ละดีวันวะ
โอ้ย พลาดินยามา เฮ้ยสิ เบิ้งทุกคนเบิ้งหน้านี่ โอ้โห คือแบบเหงื่อเต็มนะ โอ้ยขอพักผ่อนก่อนนะคะทุกคน คือดินมันกว้างหน่อยนึงอยู่เนาะทุกเนาะนี่ให้เบิ้งไหมเป็นภูแบบนี้เลย
กองอยู่
ไปนะร้านเนี่ย
哎，好个的我嘛。
โจโจมาโจ udah mah tipo nama ne tipo to na o sing แต่พอมาเด้งกันนะไอ้โดขานี่ขาเป็นโห คือคือและข้าล่างหัวหรอก มาเด้งนะปลาคาในยางอะค่ะละ ปลาหนีบ้า
Ngaya?
โอ้เสียดูเสียเนี่ย เนี่ยขยะเลยกะเห
Tibang aya. Paman tibang aya.
ที่บางอายาดูสิโจ ไป
你我这嘛自己变了，
พักผ่อนบ่ อยู่ล่ะเช็ดตีโมที่คือยาอยู่
了这么了，是红菜的后红么这样啊叫。
Ah, oh ya.
คือมาเด้งหน้างานนี้หานี่เมนูนั่นละนะ อาเทวละชาเนี่ยหรอ อาเทวดูชาจีอะเนี่ยเฮ
哎，个比较养我那个，哎，东方的
ไอ้มาในบีหาชูมาในบีดูละ
我就去。
โอ้ยเนี่ยอีเนดูเลยนิ้วสอ
Kode, odama de.
ที่ต่อแต่ละโกเชดู โกเชหอหออ่ะช่วยมาให้เลยหอหอ เนี่ยแหละ ตรงหูตาเขาหูในบ้าบ้าเลยเท่ๆชฮะ จอขนาดที่ปูน้ำมันนะปอกบ้ามันนะชิเนี่ย ฮะ
是啦。
นี่ เฮามาพักผ่อนอยู่กระท่อมนี่เอาเนาะบ่แต่ว่าบ่แม่นของกระท่อมเฮาเนาะของเขาเจ้า
Agora te chama.
พอเราได้ชองอันนี้อ่ะตัวนะ ลมเย็นมากค่ะ <laughs> ตอนนี้คือบ่มีจอกเพื่อจะกินน้ำใส่กับน้ำแข็งเนาะก็เลยว่า
มันไม่มองมาอย่าป้าหน่อย
ฟาดเอาไม่เอา โอ้ยพี่สะพาย
เจาะ
Cuma nama aku tu saya.
จอกโอเคนี่
Ulang boy.
ซื้อน้ำก้อนมา
พักนะ
นี่
Itu candu eh.
แดงส่ำแท้แต่ว่ามันแตกนะทุกคนแซ่บบอด็อกเตอร์
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เสียหลาย
เรามาดูสิ โอเคโนจิเรามาดูหน่อยสิว้าวเรามาดูหน่อยสิเรามาดูหน่อยแซ่บบอ
ขึ้นมาเด้ขึ้นมาเด้
เอ้ยบ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานั่นล่ะทุกคนเดี๋ยวพวกเขาจะพักผ่อนแล้วก็ค่อยไปเฮ็ดเวียกต่อเนาะ เพื่อปะทะความร้อนนะคะทุกคนมันร้อนแฮงๆแต่ว่ายังใครเด้เนาะเมืองจะเป็นเมืองที่แบบว่าคันถ้าเทียบใส่กับบ่อนอื่นก็จะเป็นเมืองที่แบบว่าอากาศดีพอสมควรเลย จะว่าร้อนก็บ่ร้อนปานใดเนาะทุเนาะถ้าเทียบใส่บ่อนอื่นได้อากาศดี
我搞了好转，
ดีแฮงๆเลย
个都。
เนาะเดี๋ยวเลย เอาเดี๋ยวจะขอลาแล้วไผ่มาคลิปนี้ลืมก็ไลค์ Subscribe ก็แชร์สบายดีบ๊ายบายหน่อยสินะมังอ่ะ
บ๊ายบายเด้
บ๊ายบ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 าย
อ
จะก็เอาสิบ๊ายบายเอานี่บายหนึ่งอะไร